ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 152 อนุรักษ์ขอให้วิกรานออกไปเดี๋ยวนี้ วิกรานบอกเขาเพิ่งมาถึงเขาจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะออกไปจากที่นี่เมื่อไหร่เขาจะอยู่หรือจะไปไม่จำเป็นจะต้องบอกเหตุผลเขาเดินออกไปที่ประตูหันกลับมาถามเปรนาว่าเราจะคุยเรื่องธุรกิจกันตอนนี้ได้ไหมเปรนาบอกเราจะคุยกันเรื่องงานเขาบอกถ้าเช่นนั้นเจอกันที่บ้านเขาตอนบ่าย 3 โมงเปรนาก็ตกลงที่จะไปวิกรานออกจากบ้านไปโกโมริกาถามเปรนาว่าใครช่วยเปรนาตามหาเขาเปรนาบอกวิกรานต้องการความช่วยเหลือจากเธอเพื่อจะสอนบทเรียนให้กับโกโมริกาและอนุรักษ์เขาจึงทำให้คดีของเธอถูกยกฟ้องเธอกลับมาด้วยความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นบอกให้โกโมริการะวังตัวให้ดีเปรนาก็ผละจากไปดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 153 ในห้องนอนวีนานั่งพิงที่เตียงชิวานีนำน้ำมาให้วีนาเสียใจกับการตัดสินใจที่ส่งเปรนาไปยังครอบครัวชั่วร้ายนั้นชิวานีปลอบใจวีนาวีนาคิดถึงราเจสจู่ๆเปรนาก็โทรมาวีนาถามเปรนาว่าใครที่เป็นคนประกันตัวให้เปรนาบอกวิกรานและเมื่อเรื่องจบลงเธอจะเล่าทุกอย่างให้วีนาฟังเปรนาถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างชิวานีและอารยันวีนาโกหกว่าอารยันชอบชิวานีและทุกอย่างก็ราบรื่นดีเปรนาคุยสายกับชิวานีชิวานีก็โกหกว่าเธอพอใจกับความสัมพันธ์นี้วีนาทำให้เปรนาเข้าใจผิดว่าชิวานีรู้สึกอายและก็เดินหนีไปแล้วจึงบอกให้เปรนาดูแลตัวเองเมื่อวางสายเปรนาก็ปลอบใจชิวานีว่าเธอจะจัดการทุกอย่างเองเปรนาเดินมาที่ระเบียงเห็นอนุรักษ์กำลังจะเดินผ่านไปเขาก็ดึงแขนเธอไว้เขาซักถามเธอเกี่ยวกับสิ่งที่เธอกำลังทำกับวิกรานเปรนาเผชิญหน้าถามเขาเกี่ยวกับข้อตกลงเขากับโกโมริกาเขาได้ขายความรักของเธอไปเพื่อจะแลกกับเงินชื่อเสียงและอำนาจอนุรักษ์เอ่ยขอบคุณโกโมริกาที่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นรับสารภาพเกี่ยวกับข้อตกลงที่อ้างนั้นเขายกย่องโกโมริกาและสถานะที่สูงส่งของพ่อเธอเปรนาโกรธสาบานจะทำลายธุรกิจอนุรักษ์จนพังพินาศเปรนาหันไปเกิดข้อเท้าแพลงจนเธอเซลงได้รับบาดเจ็บพยายามยืนแต่ก็ล้มเหลวอนุรักษ์โกรธเมื่อเปรนาปฏิเสธรับความช่วยเหลือจากเขาเขาจึงอุ้มเธอพาเธอไปที่ห้องของเขา ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันเปรนาตะโกนใส่เขาบอกว่าเธอเกลียดเขาอนุรักษ์บอกเขาก็เกลียดเธอเขาอุ้มเธอวางไว้ที่เตียงในห้องอนุรักษ์เป็นห่วงเธอเพื่อไม่ให้ลุกไปไหนจึงเดินออกห้องและล็อกประตูไว้เดินไปหยิบกล่องปฐมพยาบาลอนุรักษ์นำกล่องปฐมพยาบาลเข้ามาเพื่อช่วยดูแลเท้าของเปรนาอนุรักษ์ห่วงใยแบกรับความเกลียดชังของเปรนาเธอเยาะเย้ยเขาถึงรักปลอมๆที่แซงทำเธอพยายามปัดมือเขาออกเขาขอร้องอนุรักษ์ทายาและรู้สึกเสียใจเมื่อเห็นเปรนาเจ็บปวดเขาพันแผลที่เท้าให้เธอเปรนายังไม่หยุดแสดงความเกลียดชังต่อเขาเธออยากจะเห็นเขาทรมานเช่นเดียวกับเธอเปรนาพยายามเดินกระเพกออกไปจากห้องแต่เธอก็เสียหลักจะล้มอนุรักษ์จับมือเธอดึงเข้ามากอดเปรนาถอยหลังแต่มงคลสูตรของเธอติดอยู่กับด้ายที่คอของอนุรักษ์เปรนารู้สึกเจ็บปวดพยายามจะแก้ปมนั้นอนุรักษ์ก็รู้สึกถึงความรักดึงเปรนาเข้ามาใกล้อย่างแนบแน่นทั้งคู่ต่างนิ่งงันแบ่งปันช่วงเวลาของความรักที่แสนโรแมนติก ทันใดโกโมริกาเปิดประตูเข้ามาตกใจที่เห็นอนุรักษ์กับเปรนาใกล้ชิดกันเปรนาเดินออกไปโกโมริกาถามว่าเปรนามาทำอะไรในห้องของอนุรักษ์เปรนายิ้มบอกว่าอนุรักษ์เป็นสามีตัวจริงของเธอแล้วเธอมาทำอะไรในห้องของเขาโกโมริกาเผชิญหน้ากับอนุรักษ์ห้ามไม่ให้เขาหลอกและเล่นเกมกับเธออนุรักษ์คิดว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปเพื่อจะโน้มน้าวโกโมริกาเปรนาเดินกระเพกมาตามทางเดินกลับเข้าไปในห้องหวนนึกถึงช่วงเวลาที่เธอได้ใช้เวลากับเขาความห่วงใยความรักที่เขามีต่อเธอเปรนาบอกทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องโกหกและหลอกลวงอนุรักษ์ทำเป็นตำหนิโกโมริกาที่ทำลายแผนการของเขาเล่าให้โกโมริกาว่าเธอยั่วยุทำให้เปรนาทำลายธุรกิจของเขาโกโมริการรับรองว่าเปรนานั้นเป็นคนอ่อนแอไม่สามารถจะทำอะไรที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจเขาได้เธอไม่มีสำนึกทางด้านธุรกิจใดๆขณะที่อนุรักษ์เปิดเผยว่าเปรนานั้นตั้งใจจะทำลายทุกอย่างเพื่อทำลายธุรกิจของเขาดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 153 อนุรักษ์โกโมริกาโต้เถียงกันโกโมริกาบอกเปรนาไร้ทางสู้เธอเป็นได้แค่ลูกสาวคนรับใช้อนุรักษ์โกรธที่เข้ามาทำลายแผนการเขาที่เขากำลังทำตามแผนเพื่อจะทำลายเปรนาโกโมริกาขอโทษสัญญาว่าจะเชื่อใจอนุรักษ์เสมออนุรักษ์เดินออกห้องไป โล่งใจขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้โกโมริกาสับสนอนุรักษ์เดินผ่านหน้าห้องเปรนาเห็นเธออยู่ในห้องเปรนาก็ดึงมงคลสูตรเธอออกมาอนุรักษ์นึกถึงช่วงเวลาที่เขาสวมมงคลสูตรและทาสินดูที่ไรผมเธออนุรักษ์เรียกเปรนาเปรนาที่กำลังโกรธเคืองไม่สนใจเขาเธอแกะผ้าพันแผลที่เท้าออกอนุรักษ์พยายามห้ามปรามเปรนาลุกมาล็อกประตูยืนพิงที่ประตูอนุรักษ์เตือนเปรนาถึงสิทธิ์ของเขาที่มีต่อเธอเธอต้องยอมรับว่าเขาเป็นสามีของเธอและแต่งงานกับเธอเปรนาโกรธเปิดประตูคว้าคอเสื้อของอนุรักษ์เรียกความห่วงใยความรักและทุกสิ่งของเขาว่าจอมปลอมไร้ค่าเธอเร่งเร้าให้เขาไปยุ่งกับโกโมริกาของเขาแทนที่จะตามเธอไปทุกที่เปรนาบอกเธอจะทำตัวเป็นแม่พระเพราะพันธมิตรของทาปูวันนี้เท่านั้นแต่หลังจากนี้อนุรักษ์จะเห็นอวตารของเธออนุรักษ์ตั้งคำถามถึงความห่วงใยที่เปรนามีต่อครอบครัวเขาเปรนาอธิบายให้อนุรักษ์เข้าใจว่าตัวเขาทำผิดเขาทรยศต่อเธอไม่ใช่ทาปูทาปูเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยดังนั้นมีเพียงอนุรักษ์ที่สมควรได้รับการลงโทษเธอไล่เขาไปและปิดประตูปล่อยให้อนุรักษ์สงสัยวันรุ่งขึ้นเจ้าบ่าวมาพร้อมกับครอบครัวเขาเพื่อร่วมเป็นพันธมิตรกับทาปูเพราะว่าสาหิวและทาปูชอบพอกันโมฮินีเนวีอนุรักษ์ทักทายครอบครัวเจ้าบ่าวและแสดงความยินดีซึ่งกันและกันครอบครัวเจ้าบ่าวถามโมฮินีเกี่ยวกับลูกสะใภ้ก่อนที่โกโมริกาจะพูดอะไรและหยิบถาดอารตีเปรนาขัดจังหวะเข้ามาหยิบถาดอารตีขึ้นและแนะนำตัวเองว่าเป็นภรรยาของอนุรักษ์แม่เจ้าบ่าวก็ชมเปรนาชมว่าเธองดงามเหมือนโมฮินี โมฮินีพยายามจะอธิบายความจริงแต่เนวี่ห้ามไว้อนุรักษ์มีความสุขและภูมิใจแต่โกโมริกานั้นเดือดดาลโมฮินีโกโมริกาตกตะลึงและโกรธที่เนวีเรียกเปรนาว่าเป็นภรรยาของอนุรักษ์เปรนาป้อนขนมให้แขกและเมื่อแขกกลับไปแล้วโมฮินีโกรธพากันเดินเข้าไปในห้องพร้อมกับโกโมริกาจะปิดประตูใส่หน้าเนวีเนวีพยายามจะอธิบายและเดินเข้ามาคุยในห้องเนวีโต้กลับบอกเธอทำทั้งหมดนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการโต้เถียงกันต่อหน้าแขกโกโมริกากล่าวหาว่าเนวีสนับสนุนเปรนาเพราะอนุพันธ์โกโมริกาเนวีทะเลาะกันอย่างรุนแรงโกโมริกาก็เยาะเย้ยความสัมพันธ์การแต่งงานที่ซับซ้อนของเนวีกับอนุพันธ์เนวีไม่สามารถจะจัดการชีวิตสมรสกับอนุพันธ์ได้จึงเข้ามายุ่งเกี่ยวชีวิตของเธอกับอนุรักษ์เนวีถูกโกโมริกาดูถูกโกโมริกาก็เตือนว่าเธอจะไม่ไว้ชีวิตเนวีและสามีหากกล้ามาเข้าข้างเปรนา เนวีพยายามอธิบายให้โมฮินีฟังว่าเธอไม่ได้สนับสนุนเปรนาแต่เพียงเพื่อจะช่วยให้ครอบครัวของพวกเขาพ้นจากความอับอายต่อหน้าครอบครัวเจ้าบ่าวโมฮินีหยุดการโต้เถียงของโกโมริกาและเนวีโมฮินีบอกโกโมริกาว่าเนวีทำถูกต้องแล้วพวกเขาจะอธิบายความจริงให้ครอบครัวเจ้าบ่าวทราบเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมโมฮินีมองภาพโมลอยเล่าให้เนวีฟังว่าโมลอยรักทาปูมากเพียงใดเพราะเธอเป็นลูกสาวคนเล็กของครอบครัวเขาใฝ่ฝันจะจัดงานแต่งงานให้ทาปูอย่างยิ่งใหญ่แต่วันนี้เขาไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้วเนวีปลอบใจโมฮินีขณะที่โกโมริกาปลอบใจโมฮินีอย่างเยาะเย้ยโรนิตโทรหาชิวานีบอกเขาจะติดตามเธอไปทุกที่ตลอดชิวานีอยู่ตลาดรู้สึกกลัวโดยที่เธอไม่รู้ว่าโรนิตส่งลูกน้องคอยสะกดตามเปรนามาถึงบ้านได้ยินวีนาคุยกับหญิงที่นำความสัมพันธ์ของอารยันมาให้ชิวานีเปรนาได้ยินเรื่องที่โรนิตมาพร้อมกับปืนทำให้ครอบครัวอารยันหวาดกลัวเปรนากอดปลอบชิวานีว่าเธอจะทำให้เขารู้สึกตัวอนุรักษ์ได้ยินโกโมริกานั่งคุยกับทนายความของเธอเพื่อควบคุมคฤหาสน์บาสุและธุรกิจทั้งหมดให้เขาเตรียมร่างเอกสารมาอนุรักษ์คิดว่าเธออาจจะรู้สึกไม่มั่นคงจึงเข้าไปคุยเพื่อโน้มน้าวให้เธออ่อนลงบอกเขาโกรธตัวเองที่ไม่น่าทำแบบนั้นกับเธอ